แต่ว่าลงรัวๆตรงนี้ครับผมลงรัวๆครับโอ้โหเป็นไงโอ้โห ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนายกิตทีเอชอยู่กันในเกม Roblox กันใน map GrandPieceOnline นะครับทุกคนครับแหมห่างหายกันไปอ่าวันหนึ่งนะครับผมน่าจะใช่เนาะก็ Roblox เนี่ยครับผมปิดทำการประมาณสามวันปะน่าจะสามวันถึงสองวันนี่แหละผมจะไม่ผิดแล้วนะครับผมทุกคนครับโอ้โหเรียกได้ว่าขึ้นแดงกันเลยนะเออตาแดงก่ำเลยนะคือวัยรุ่น GrandPiece นี่คือตาแดงก่ำนี่คือกำหมัดใส่แอดมินแล้วนะครับทุกคนครับเพราะว่ามาดันมาปิดตอนคูณสองนะครับผมแล้วไม่รู้ว่าแอดมินตอนนี้เขาจะชดเชยคูณสองให้หรือเปล่านะครับทุกคนครับก็ต้องรอติดตาม Discord เนาะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวผลกาวิตี้นะครับผมหรือว่าผลซูชิซูชิโนมินั่นเองนะครับผมทุกคนครับอ่าผลกาวิตี้นะอ่าผลซูชินะครับผมทุกคนโอเคเป็นผลปีศาจของพลเรือเอกฟูจิโทระนะครับผมซึ่งพี่ฟูจิโทระคนนี้เนี่ยลุงแกนี่คือโหดมากนะในเรื่องนี่คือในเรื่องนี่คือลุงแกนี่ตาบอดนะครับผมแต่ว่าลุงแกมีฮาคิสังเกตที่แข็งแกร่งทำให้แกเนี่ยเห็นทุกคนเลยนะครับทุกคนครับเป็นไงโอ้โหเรียกได้ว่าเก่งเอาเรื่องนะฮาคิสังเกตแกนี่เก่งมากแกนี่เป็นแบบระดับพลเรือเอกนะครับผมทุกคนครับมีฝีมือดาบที่ โหด บวกกับผลปีปีศาจที่โหดด้วยนะครับทำให้แกเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่โหดนะครับผมโอเคมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ดาบกาวิตี้ด้วยอ่ะอ่ะมานะครับผมอ่ะดาบกาวิตี้นะครับอันนี้ไม่ได้รีวิวรวดรีวิวไปด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับโอเค ชึบ นี่ดาบกาวิตี้นะครับทุกคนครับโอเคมาก็อย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมีเซิร์ฟวีให้นะครับมาที่ skill แรกของผลกาวิตี้นะครับผมทุกคนครับ จะเป็นการผลักศัตรูไปด้านหน้านะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกคนดู stat ก่อนนะครับผมอ่ะ stat ผมอัพประมาณนี้นะครับอัพตามได้เลยนะอันนี้คือ ไม่ว่าจะเป็นผลไหนก็อัพประมาณนี้แหละถ้าเป็นแบบเน้นแบบว่า พี วี พี ลงดันฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยก็คร่าวๆประมาณนี้Devil Fruit เจ็ดร้อยยี่สิบอะไรอย่างงี้แล้วก็ stamina กับ defense นี่เราอัพอย่างละสองร้อยพอแล้วก็ค่อยไปใส่ของให้เลือดมันพันเอานะครับทุกคนครับโอเคมามาดูตัว E ครับทุกคนอุ้ยทำไมมอนมัน bug เนี่ยอ๋อไม่ได้ bug ที่ผมเป็นลิงเออลืมลืมลืมมาตัว E ครับ สร้าง damage ต่อเนื่องนะครับทุกคนครับโอ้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  มาเดมาเดมาเดครับ skill ค่อนข้าง cooldown เร็วนะครับทุกคนครับโอเคอุ้ยเมื่อกี้เหมือนมันไม่โดนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูใหม่โอเคมา ปึ้งอ่าโดนหมดเลยครับผมวนวงค่อนข้างกว้างนะเออถ้า พี วี พี เนี่ย ค่อนข้างดีเลยสำหรับ skill นี้นะครับทุกคน เออโอเค โอ้โหมาเยอะเลยเว้ยมาเยอะเลยเว้ยว่าไงพ่อหนุ่ม มาตัวอีกทีครับทุกคนครับ อ่าเท่าเดิมนะครับผม ฟันก่อนอืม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 แล้วก็ผลักไปโอเคอุ้ยฟาร์มดีนะอ่าผลกาวิตี้นี่ฟาร์มดีอยู่นะถ้าไปเล่นไป ต่อไปคือ skill ตัว R ครับผมจะเป็น skill ดูดครับ นี่โอ้โหตายก่อนดูดเข้าหาตัวนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาดูดได้กี่คนนะครับแต่ ส่วนตัวอยากให้ดูดได้แค่คนเดียวพอนะครับดูดมาหมู่นี่คือโดนส้นตีนนะครับผมโอเค ดูดโอ้โห damage มันแรงไปนะครับผมดูดนี่ damage หกสิบนะแต่ผลักไป damage เก้าสิบอ่าเดี๋ยวขออนุญาตรอมอนเกิดก่อนนะครับผมโอเคระหว่างนี้ก็เก็บไม้ไปครับช่วงนี้งบน้อยนะครับผมซับน้อยโอเคมาแล้วครับทุกคนครับลองดูมาดู ฟึ้งดักฟันต่อ อ่านี่คือ combo ผลักไปนี่นี่คือ combo คร่าวๆนะครับทุกคนครับดูดมาแล้วก็ดาบฟันต่อเลยโอเคเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับ เฮ้ยมันติดไม้ว่ะ ติดไม้แล้วก็อย่าติดใจนะครับผมอันนะมีเล่นมุก ดูดมาฟันชุบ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 นี่แล้วก็ตักวิตี้ปึ้งนี่เลยโอ้โหนี่ spoil skill ด้วยเอานี่ไม่มีที่ไหนทำนอกจากช่องนี้ ดูดมาอ๋อดูดไม่ถึง <laughs> นะครับผมดูดไม่ถึงดูดไม่ถึงโอเคโทษทีโทษทีโทษที ผลักไปต่อผลักไปต่อแล้วไงแล้วไงยังไงแล้วไงยังไงต่อดูดมาผมดูดูดประมาณนี้ถึงไหมถึงนะ อ่าประมาณนี้ถึงนะมันค่อนข้างไกลนะครับทุกคนครับโอเค ดูดนี่น่าจะ damage เดี่ยวนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูดหมู่ดู นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกเรื่องดาบทีหลังโอเคผมใช้โชว์ไปก่อน <laughs> มาสองตัวดูมาซิพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหน้าลิง ดูด อ๋อตัวเดียวนะครับทุกคนครับโอเคพาไป หลักกวิตี้ เออดูดดูดไม่ใช่ดูดดิกดเออเป็นแรงโน้มถ่วงนะครับผม gravity ครับ โอเค ในเรื่องนี้น่าจะแบบดีกรีของผลนี้นี่คือโหดมากนะเออพลังแบบโหดมากนะครับผมทุกคนครับโอเคมาตัว R ไปแล้วมาดูที่ตัว T บ้างครับ ปึ้งนี่คือการแบบตบพื้นแล้วก็ เป็นแรงโน้มถ่วงนะทุกคนครับก็จะมีเสียงด้วยอ่ะโอ้ยลิงมันขึ้นมาอ๋อผมตกไปลิงไม่ได้ขึ้นมานะครับทุกคนครับก็โอเคก็กด spacebar นะครับผมเพื่อขึ้นครับซึ่งถ้าเราไม่กดเนี่ยแกก็จะลงอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมอ่าเป็นแรงโน้มถ่วงนะครับทุกคนครับบังคับทิศทางได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมบินก็ใช้ได้อยู่นะครับทุกคนครับแต่ระหว่างใช้เนี่ย stamina ก็จะลดเรื่อยๆและที่สำคัญคือตอนที่เราใช้อยู่เนี่ยเราสามารถใช้ skill ได้ด้วย นี่ ใช้ดาบก็ได้ครับ skill ดาบก็ได้ นี่เป็นไงโอ้โหนี่มัน นี่ไงใช้ skill นี้ก็ผมขึ้นไปแล้วก็ฟันดาบกับเขาเลยนะทุกคนครับโอ้โหเอาเรื่องนะแต่คือมันค่อนข้างบินช้าหน่อยนะครับผมแต่มันก็ทดแทนโดยที่ว่าเราสามารถใช้ skill บนนี้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นท่าทางต่างๆก็ใช้ได้ปะท่าทางใช้ได้ปะตัว Q E อ่าใช้ได้ครับผมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นะครับโอเคโอ้โหเอาเอาเรื่องนะเออนะครับผม skill T ที่เอาเรื่องเนี่ยครับโอเคต่อไปคือ skill ตัว Z ครับทุกคนครับมันคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตรวมมอนก่อนนะครับทุกคนโอ้โหลิง ลิงบอสเกิดนะครับทุกคนครับรวบลิงก่อนโอเคครบแล้วนี่ดูนี่ดูนี่สกอร์ครับตัว Z ปึ้ง โอ้โหเป็นไงผลักออกไปตายครับผมดูดเข้ามาฟันต่อ skill กด นี่แล้วก็ฟันมาฟันต่ออืมอ้าวชิบหายไม่โดนอือฟันต่อ ผลักไป ดูดมา อืมฟันต่อนี่ combo โคตรโหด นี่เป็นไง skill ตัว Z นะครับผมจะเป็นการสร้าง แรงกดรอบข้างเรานะครับผมซึ่งเราต้องกดค้างนะอ่า โอเค ซึ่งไม่ต้องกลัวครับว่าจะอู้อู้อู้มันฮิวมันฮิวมันฮิวโอเคขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตหนีก่อนนะครับผมหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับว่าศัตรูเนี่ยถ้าอยู่บนพื้นแล้วจะมาหาเราได้ไม่ต้องห่วงครับผมถ้าอยู่ในวงแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโดนกดนะครับผมโอ้โหกดยับเลยนะครับต่อไปคือ skill ตัว S ครับผมลองดูครับตัว X จะเป็นการเรียกอุกกาบาตจากฟ้านะครับผมทุกคนครับโอเคมา skill ก็ค่อนข้างมีเวลาในการ cooldown นิดนึงนะครับผมโอเค แล้ว ผมไม่เห็น damage ที่ชัดเจนแต่คือเขาติดสถานะ burning ด้วย ไม่ติด burning นะครับทุกคนครับโอเค เดี๋ยวรอกันใหม่กดก่อน อืมผลักไปอืมอาชิบหายลิงเกิดลิงเกิดเฮ้ย อ่าลองนะครับ ลองใส่ลิงนะ โอเคปึ้งโอ้โหร้อยร้อยกว่าติด burning อยู่หนึ่งรอบนะทุกคนครับโอเคผลักไปตายเลย หายหมดนะครับทุกคนครับโอเคประมาณนี้ หูแรงอยู่แล้วทุกคนนะนะครับผมมาดูที่ตัว C ครับตัว C จะเป็นการเรียกอุกกาบาตนะครับผมเหมือนเดิมครับแต่จะเป็นการเรียกแบบรัวๆนะครับผมเรียกได้ว่าเหมือนยิงลูกเลี้ยงอะโอเคมาลองดูกัน บึ้ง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 โอ้โหเจ็ดสี่ครับเจ็ดสี่แต่ว่าลงรัวๆนะครับผมลงรัวๆครับโอ้โหเป็นไงโอ้โห เรียกได้ว่า skill ตัว C กับตัว X เนี่ยเขามี ซี ซี ค่อนข้างเยอะ ซี ซี คืออะไรก็คือการกระจายนั่นเองครับเวลาเรายิงโดนเนี่ยเขาก็จะกระจายนะโอเคดูดมาฟันต่อ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องมาคีด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะตีบอสโชว์แล้วกันอุ้ยมันกันได้ทุกคนเฮ้ยมันกันแรงโน้มถ่วงได้บ้าไปแล้วแข็งแกร่งเกินตีไง กดไปพ่อหนุ่มกดไปบ้าออกมาผลักไปเออทำ damage ด้วยเอาซิเอาซิดึงเข้ามาเออตีต่อ นี่แล้วก็ อู้อู้ไม่ทัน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  skill ว่าไปเลยโอ้โหหน้าแตกเลยโอเคกดไปยังไงต่อยังไงต่อผลักอ่ะผลักไม่โดนด้วยดึงมาอ่ะดึงมาโดนตัวเองโอเคดีเว้ย skill ดาบนะครับผมก็ตัว E ก็จะเป็นการฟันรัวอย่างนี้ ซึ่งถ้ามีผลไม้ปีศาจนะครับผมถ้าเราใช้ดาบนี้นะแล้วก็มีผล gravity เนี่ย ถ้าใช้ skill ตัว E เนี่ยเขาก็จะดึงมาด้วยนะครับผมก็คือดึงดึงมาเออเข้าเข้าใจ feel ป่ะโอเคอย่างนี้ อ่ะมันไม่ดึงวะ อ่ะมันไม่ดึงวะ มันไม่ดึงวะหรือว่าเราต้องเล็งเป้าก่อนนะครับผมไม่แน่ใจโอ้ขออนุญาตฆ่าบอสก่อนนะครับฆ่าบอสก่อนเออมัน เกะกะลูกหูลูกตาปึ้งปึ้งปึ้งนี่ไงเขาเรียกว่าบัตเตอร์คอลงเกาะนะครับผม <laughs> เขาดูไม่น่าไกลมากต้องเล็งด้วยหรือเปล่า ฟึบอ่าเห็นไหมสังเกตมันจะมีแบบ เอ่อเส้นม่วงๆที่เป็นเส้นแรงโน้มถ่วงนะครับผมไม่ใช่เส้นแรงโน้มถ่วงแบบเส้นดึงดูดอยู่นะครับทุกคนครับปึ้งกระเด็นไป นี่ครับผมโอเคทุกคนประมาณนี้สำหรับสกิล E สกิล R ก็เป็นการเอ่อเสกคลื่นไม่ใช่คลื่นสิเสกแรงกดขึ้นมานะครับผมซึ่งสกิลตัว R เนี่ยมันเป็นสกิลของดาบอยู่แล้วนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสมากทุกคนสามารถใช้ได้หมดเลยสามารถใช้ด้วยนะเออสามารถนะไม่ใช่สามารถนะครับผมพูดผิดโอเคก็ประมาณนี้สำหรับผล Gravity เป็นผลสายพารามีเซียระดับ Legendary ของแบบนี้นะครับทุกคนครับมาพูดถึงเลยดีกว่าว่าแนะนำไม่ใช้ไหมนะครับส่วนตัวผมแนะนำไม่ใช้เลยนะครับผมเพราะว่าเขามีสกิลบินอ่าแน่นอนว่าสามารถลงดันได้ด้วยนะครับทุกคนครับโอเคแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะลงไหวหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าสกิลบินของเขาค่อนข้างใช้ stamina เยอะเนาะ เนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยก็บินแล้วก็เรียกอุกกาบาตมา อ่าประมาณนี้น่าจะลงดันไม่น่าไหวไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าเป็นบอสสองตัวเนี่ยเขาจะสู้ยากหน่อยแต่ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งนี่คือสบายนะครับผมส่วนใหญ่คนที่ใช้ผล Gravity เนี่ยเขาจะใช้มา พี วี พี เพราะว่าสกิลตัว E ที่เป็นผลักกับดึงมาตัว R มันโกงมากนะครับทุกคนครับมันมันดึงแล้วก็ฟันต่อเลยมันมันมันดูโกงมากเลยสำหรับ พี วี พี นะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะคนที่กินผล Gravity ส่วนใหญ่เขาเอา พี วี พี กันนะครับและราคาตลาดของผล Gravity มันก็ถูกมากๆด้วยนะครับทุกคนครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับผล Gravity นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและและและผมลงคลิปวันธรรมดาห้าโมงตรงนะครับ late นิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ผมลง สิบโมงสิบห้าเหมือนเดิมนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสุขสันต์วันเปิดเทอม <laughs> เศร้า